ผู้นี้ก็งาม ผู้นั้นก็งาม เสียดายเด้ มีผัวแล้ว
มีได้ ผู้นี้บ่มีผัวได้
ผู้นี้บ่มีบ่ โอ้ ยังโสดอยู่ อยู่บ้านใด
อยู่
สนใจอยู่บ่ผู้บ่าวไทย
สนใจ
สนใจเอ้ย ชื่อหยังนี่นะ
ชื่อสอน
อายุเท่าไหร่
45
เป็นหยังจังโสด ผัวปะ บ่เชื่อนะ คนงามป่านนี้นะ
ผัวปะก็เลยโสด
ผัวไปเล่นผู้สาวน้อยบ่
ผัวไปเล่นผู้สาวน้อยก็เลยปะ
โอ้ย ว้าว ไปแต่
ก็เลยปะ
เออ อย่าให้นะ โอ้ย อย่าให้ อายุเท่าไหร่แล้ว
45
45 ยังงามอยู่บ่พี่น้อง
งามซ้ายขี้ลายปานนี้
เอาผัวปะให้อีกอันหนึ่ง เออ เอาผู้ใดผัวปะอีก ที่ให้สองผัวปะนี่
ข้อยสิเมือปะผัวก่อน
เมือปะ ไหนเบิดแล้วบ่ทางนี้
เอาให้แน่เด้
เอาหลานน้อย เอาละ เออ น้ำใจเด้อ นี่เด้อ เออ บ่มีหยังหลาย เอ้า